สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็จอดพักนะครับผม นะครับผมในการเดินทางช่วงเช้านะครับเราจอดพักนะครับผมตอนนี้เราถึง เขต พิษณุโลกนะครับผมเราจอดพักให้ช้างเราได้ กินหญ้ากินอาหารสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เราจอด รอ คุณแม่พระนะครับผมน้องช้างนะครับคุณยายทวดนะครับผมหรือว่าคุณแม่กบเท่านะครับที่ทุกท่านทุกคนรู้จักนะครับตอนนี้ขมื่นก็อยู่ ที่ป่าหญ้าอย่างสวยงามเลยนะครับผมก็มีผลไม้หลายอย่างนะครับ นี่ครับที่คุณแม่ท่านเอามาฝากนะครับแต่คุณแม่เดี๋ยวจะ คุณแม่จะเดินมาป้อนเองนะครับผม นี่ของคนนี้วะนี่ นี่กล้วยนะครับผม เฮ้ย บอกอันนี้นะครับผมของคนเอกเดี๋ยวเรารอ รอบริการเนาะ ครับสวัสดีครับคนเอกครับผมสวัสดีครับ คนเอกน้องโพเงินนะครับ วันนี้เรามาถึง เราเดินทางตั้งแต่หกโมงเช้าตอนนี้สิบ สิบนาฬิกา สี่โมงเช้านะครับ ตอนนี้รออยู่นะครับเพราะว่าคำเหมือนกับโพเงินอยู่ ท้ายสุดเลยนะครับผมอยู่ท้ายสุดเลยก็คืออยู่ ด้านในกว่าเพื่อนเลย ก็ตามคิวครับผมตามคิวตอนนี้คุณแม่ท่านคงจะป้อนแม่กำไรบุญส่ง น้องตะวันพาโจโจ้ชัยมงคลและต่อมาก็จะเป็นขันเงินนะครับแล้วก็จะมาหาคำหมื่นนะครับผม นี่ครับคุณแม่เดินมาแล้วนะครับผม ร้อนไหมครับคุณแม่
แม่จะเป็นลม
แม่จะเป็นลมอ้าว
เป็นลม
ไม่มีร่มเลย นี่ครับคำหมื่นมาฝั่งนี้คุณแม่ครับฝั่งนี้ครับ
โอ้โห โจดก็โจดเขาอยู่ด้วยกันเหรอเนี่ย
ครับผม
อืม ถ้าอยู่ใกล้เขาหมื่นจะไปเตะเขาไหมเนี่ย
ไม่ถึงกันหรอกครับแม่
ฮะ
ครับให้ผมถือเข้าไปให้ครับ เข้าไปเลยครับแม่
ต้องให้กินให้ลมดีก่อนไหมเขาจะกรอบไหมเนี่ย
ไม่เข้าไปเลยครับผมอันนี้คุณแม่ถือไปป้อนเลยนี่คุณแม่เข้าไปในร่มเลยครับไปคำมือถอย
เออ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 
เอากินคำมือกิน ว้าคุณแม่มาถึงก็กอดเลยคุณแม่กอดเลยครับผมกอดขาให้ดูหน่อยคุณแม่
น
กอดี่ขาให้แม่
ไงนี่ไงนี่ไงรักมากรักมายเนี่ยรักมากรักมายเนี่ย
เอฟซีดูหน่อยครับผม ครับผม
รักลูกนะแม่รักลูกนะเนี่ย
ตามนั้นครับผม
รักลูกนะขนาดใหญ่แท้แม่คุณ ใหญ่แท้แม่คุณ
พาคุณยายทวดมาป้อนอาหารนะครับน้องๆช้างให้ครบทุก
โอ้โห
กอดนะกอดกอด
เชือกก่อน ยายขมืนเจ๊ขมืน
เป็นไทยกินไหมเนี่ยเราเนี่ย
แตงไทยกินครับผม
ได้การไม่ได้
อ้วน
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
อ้วนรักแม่ไหม อ้วนอ้วนอ้วนรักแม่ไหม
รักมากเลยครับผม <laughs> มีของอร่อยให้กินชอบมากเลยครับ
รักหนูนะ
วันนี้ดูอะไรก็ลงตัวไปหมดเน็ตก็ดีที่ขุดก็ดีอาหารตาก็ดีขอบคุณแม่ขอบคุณแม่ยายทวดขอให้
เอาแม่กำไรมาเป็นเพื่อนลูกชายด้วยครับผม แม่ยิ้มสวัสดี
คุย
แม่ยายทวดแข็ง
ค่ะ
ไม่อะไรเลยนะ
แรงแข็ง
ยายทวด
ลูกอ่ะ
แรง
มือ
<laughs> กำลังอร่อย
เลี้ยงลูก
ไม่คุยกับแม่
ครับคุณแม่กำลังอร่อยเลย
คุณแม่กัญญาพัฒน์อวยพรให้แม่ยายทวดนะคะสาธุสาธุนะคะ
เลย มา แม่ป้อนไหม
กอดใหญ่เลยค่ะแม่แม่ค่ะ
ก่อน
อ้ำอ้ำ
แม่ผ่องจ้าแม่แม่รอบบ้านค่ะ
อ้ำ อ้าปากเร็ว อ้าปาก
เขาอ้าปากไหมเนี่ย
โอ้ยสะออนคำหมื่น
อ๋อ
<laughs>
อ๋อต้องดันเอง
ทำไมใหญ่ไปหมดเลยแม่ยายทวดถามนะคะ
โหลิ้นเขาใหญ่เนาะ
ครับ
ใหญ่ไปทุกส่วนเลยแม่คำหมื่น
ขโมยอ้าปากเร็ว
ทำไมไซส์ใหญ่จริงเลย
อ้าปากเร็วสูงอ้าปากก่อนป้อนปากเลยแม่ <laughs>
แม่แดงจ้าสวัสดีจ้าแม่ของนะคะ
ข้างไหนที่เขาตาเสียลูก
ฝั่งนี้ครับผม
ทางนี้
ครับผม
ทางนี้เขาต้องเห็นแม่ใช่ไหม
เห็นครับเห็นครับ
กล้วยนี่มันไม่สวยนะแต่แม่ไปกล้วยสวยๆให้นะ
โอ้แบบนี้แล้วมันหวานแม่
ทวดแจ้ง
เหรอ
ครับมันเขาเรียกว่างอมๆนี่แหละมันหวานครับ
แม่
แม่ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะกินได้ไหมเนี่ยลงขนไปก่อนเถอะแล้วเดี๋ยวยังไงเราก็ไปซื้อที่โน่นใหม่
ลูกกนิดกินช้าครับผม
ครับกินได้ครับ ลูกเอาข้าวอยู่ไปอยู่บนรถนะแม่ เอาข้าวสารฝากอยู่บนรถแล้วครับ
แม่ของเป็นบ้าน ได้พ่อกันค่ะแม่พัดเพราะว่า
แม่กรินกว้างมากๆที่ตรงนี้เหมาะมากที่จะมาแวะพัก
เหมาะจริง
เป็นที่ส่วนบุคคลเลยครับใช่
กินพิซซ่ากันไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
พิซซ่ากินเป็นไหม
ครับผม
คนเหรอครับ
เออ
คนหรือใครแนะ
กินได้ครับกินเป็นครับ
เดี๋ยวแม่ไป
ติดต่อไว้ให้เป็นที่ส่วนบุคคลไม่มีใครแนะนำติดต่อไว้ให้นะครับเรามาเจอแล้วก็ แม่กรินโหผลไม้มีเต็มให้เรื่อยๆเลยสาธุกับคุณยายทวดและลูกหลานด้วยนะคะ สาธุครับ พี่กัญญาพัฒน์ สวัสดีค่ะคนหลายมาราธอน <laughs> ได้ข่าวว่าแตนตอดตีเจ้าตีแมนครับผม พาแม่ขันไปกินน้ำแตนตอด <laughs> เออยายทวดบอกว่ากอดเผื่อแล้วนะ
จ้ะ
<laughs> กอดเผื่อแล้วครับ แม่ยิ้มสวัสดีค่ะแม่พัด
เที่ยวแกมันเที่ยวแม่
สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ
แม่คำหมื่น แม่กัญญาพัฒน์ค่ะแม่ทองค่ะ
เอาเจ้าอะไรกันบ้างเนี่ย ต้าไก่จะติดตัวพอไหมเนี่ย
จะไม่ได้ไปกับแม่ของลูกสาว
มากันกี่คนเนี่ย
อะไรครับแม่
ไก่ย่างสักสิบตัว
เรียนไม่ได้ไม่มีใคร
พิซซ่าสักสิบถาด
แม่แดงค่ะแม่หม่อง
ไปตมิน
ยายทวด
คอยจดนะเนี่ยทบ เจ๊พูดอะไรคอยจำไว้เนี่ยเดี๋ยวเจ๊ลืม
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูแตงไทยมาเพิ่มอีกดีไหมต้องมาดีไหมแตงไทยอ่ะ
สวัสดีครับเร็ว
เดี๋ยวมาครับ
หิวแห้งหิวแห้ง
น้องโฟ มีน้ำให้กับโฟเล่นวันอ่ะลูก
น้องโพอยู่ใกล้ๆคำหมื่นครับผมตอนนี้
หยิบมาทีละลูก ทำไมเจ๊
นะครับบอกวันโต้งชวนแม่ยายทวดพักด้วยเลยคืนนี้
<laughs>
<laughs> เรือวัดนะขอให้พระคุณพระธรรมคุ้มครอง
ครับนี่นะครับเราเดินทางมาเหนื่อยๆครับผมเรามาพักเราก็
ด้วยครับ ทั้งคน
มีคุณแม่พระท่านมา
ช้างสาธุครับ
ป้อน ผลไม้นะครับผม
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม
ทั้งร้อนทั้งเหนื่อยแต่ท่านก็ต้องสู้นะครับแต่ท่านก็สู้นะครับผมใจรัก ขอบพระคุณมากๆครับผมขอบพระคุณ คุณแม่ยายทวดมากๆเลยนะครับ โอ้ยตอนน้องพูไข่
ทำไม
เป็นอย่างคือไข่พี่
คือใคร
เน่าบ่ น่าจะโดนแมลง
น่าจะมีแมลง ตายแมคโครสวัสดี
โอ้มาอยู่คนเดียวตัวโตมากเลยนะครับพวกเงิน
ค่ะโอ่งแดงด้วยนะโอ่งมังกรใบ ไอเกียรติพี่ยิ้มสวัสดีครับ โอ้มียาหม่องยาหอมยาดมไหมพักกลางทางอีกจุดหนึ่ง
อ่าคุณแม่กอดน้องพวงเงินอ่า
เออ
กอดทุกเชือกเลยครับผม
คุณแม่กอดน้องโพเงินได้ควานโต้งไปกอดน้องโพเงินให้หน่อย เย้
ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้ควานโต้งกอด
อ่ะกอดกอดพี่นี่กอดเป็นบ่ ขอบคุณครับพวงเงิน
แม่ประคองสู้ๆสู้ๆขอบคุณครับแม่ยิ้มสวัสดีครับแม่ประคอง
อยากติดนะเนี่ย
ทุกท่านทุกคนนะครับ
ชอบเล่นน้ำเลยเหรอลูกเหรอลงน้ำยังไงเนี่ย
เพื่อนรัก มันไม่มี
ครับ
ที่จะผูก
ช้างรออยู่กันแบบนี้ครับผม
เลยเอามา
แล้วเอาให้เขากินอะไรกินไปเนี่ย
ครับ ครับกินกิ่งไม้กินหญ้าด้วยครับผม
หญ้าครับแม่
ช่วงบ่ายๆช่วงนี้เดี๋ยวนี้ก็ยืนเข้าร่มอย่างเดียวครับ
กิ่งไม้
แล้วเดี๋ยวซื้อมาเพิ่มมันไม่น่าจะพอ เนาะ
อันนี้กินแป๊บเดียวก็หมดแล้วครับ
ใช่ไหม เออ ช้างจริงๆก็ไม่น่าจะพอหรอก
เดี๋ยวคุณแม่ก็จะเข้าไปตลาดนะครับไปซื้ออาหารให้ควาย
ทำไมงั้นเดี๋ยวเดี๋ยว น่าคงต้องไปขึ้นแล้ว ต้องอะไรมั่งลูก
โอ้ผมจะเอาอะไรแม่ นี่ยังเหลือเยอะเลย
แนะนำสิ แนะนำสิ
ยังเหลือเยอะเลยครับนี่
ให้เขากินไปเลยเด็ด
ครับจะให้กินไปเลยครับแม่เดี๋ยวเอา
ไม่ต้องรอบอกกินเลยเพราะเดี๋ยวแม่เขาก็เอามาใหม่อีก
ครับกินไปเลย พี่ผมข้าวสาร
อะไรอ่ะ
ครับเอามาฝาก ครับ ตอนนี้คุณแม่ก็จะพาไป
อ้าวเร็วๆดาว
หมดเลยนะ
ไปในตลาดนะครับผม
เจ้าใส่เหรอ
แม่พาไปตลาดไปซื้อของมาเพิ่มอีกครับผมไปซื้อไก่ซื้อ พิซซ่าซื้อผลไม้ต่างๆอีกครับผมเพื่อจะมา เลี้ยงอาหารอีกเย็นนี้นะครับผม
ต้นก็จะเป็น
ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม เป็นจะได้นะครับหัวหน้า
หึ
หมายคำสิเว้า
หมายถึง
หมายถึงว่าพูดไม่ออกเนาะดีใจหลายเนาะ ครับผมดีใจมาก
ก็ ก็ถ้าพูดถึงเรื่อง เอฟ ซี เนี่ย เราก็ดีใจมาตลอด
ครับดีใจมาตลอดนะครับผม
ทุกอย่างนะครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่กำลังใจที่อยู่ในไลฟ์ทุกอย่าง
ครับ ครับ
คือกำลังใจคือ คือแรงบันดาลใจให้พวกเราทำนะครับ สิ่งไหนที่มันถูกใจเราก็เก็บเอาไปปฏิบัติต่อ
ครับ
แล้วก็เอาไปปรับปรุง เราเราไม่ได้อยู่เฉยนะครับ เราพยายามพัฒนาพวกเราเองให้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องกันแหละตรงไหนที่มันแม่แม่ติติงมาเราก็ว่ามันไม่เหมาะสมไม่สมควรก็ตรงไหนที่เราทำไปมันตรงไม่สมควรเราก็ไปปรับปรุงแก้ไข
ครับผม ครับนำมาแก้ไขครับผม
ก็ไปคุยกัน
ครับ
เราก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้เพื่อให้ทันกับเหตุการณ์โลกปัจจุบันนี้เราต้องโซเชียลนี่คือสื่อสำคัญเลยนะครับ คือทุกคนต้อง ต้องดูต้องติดตามแล้วฟังคำติชมทุกคำติชมนะครับไม่ใช่ว่าเราฟังแต่คำยอ
ครับ ครับ
เราไปฟังคำติชมด้วย
ครับผม
แล้วมันจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วไปสร้างพวกเราให้ให้แกร่งขึ้น
ครับผม
เออทำสิ่งที่มันดีแล้วชมมาแล้ว เราก็เก็บไว้รักษาไว้
ครับรักษาไว้
แล้วสิ่งไหนที่ติมาเราเอาไปแก้ไข
ครับ
เอาไปแก้ไขปรับปรุงนี่คือ มันจะทำให้เรามีพลังแล้วก็ทำให้เรายิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ เราต้องสร้างตัวเราเองคือเพราะเราแรงแรงเล็ก ๆ นะครับ คนเลี้ยงช้างนี่ ในประเทศไทยนี่มีไม่กี่พันนะครับ เราจะไปของบประมาณขออะไรจากคนทั้งประเทศหรือคนเป็นเก้าพันเก้า ล้านสิบล้านเนี่ย มันไม่ได้นะครับเราอย่าเราอย่าไปคิดสู้กับแรงเท่านั้น
ไม่ได้ครับ
เงินของแผ่นดินเนี่ย ไม่ใช่จะเอามาบำเรอเฉพาะช้างนะครับ
ครับ
เราต้องสร้างตัวเราด้วย
ใช่ครับ
ต้องสร้างตัวเราแล้วทำให้สังคมเขาเห็นว่า เออเออช้างกลุ่มนี้มันมีประโยชน์ เออทำอะไรให้สังคมให้ศาสนา แล้วมันจะค่อยๆมาครับ ถึงจะนานหน่อยเราทำไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน
ครับ ทุกวันนี้ก็เริ่มมองเห็นแล้วเนาะ
ครับก็
ครับ
ก็มองเห็นนะครับอย่างบึงสัมพันธ์เนี่ยเราเห็นเลยว่าความสำคัญเรา
ครับ
เขาให้ความสำคัญสำคัญเรายิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ครับ ไม่ว่าจะหลายๆอย่างเนาะอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างเลย
คือมี ก็มีตำรวจทางหลวงมานำขบวน แล้วก็กู้ภัยตามทุกตามในขบวนทุกอย่างนะครับ
ทุกทุกซอกทุกซอย
ทุกซอกทุกซอย ทุกมุมทุกแยก
ครับ ไม่ว่าจะทำใบเคลื่อนย้ายอีกเนาะหัวหน้า
เคยมีไหมครับ อย่างพวกเราคนเลี้ยงช้างเนี่ยอยู่ในป่าในดงเคยมีใครมานำขบวนเราไหม
ครับ ไม่เคยมีครับผม
ไม่มีเรามีแล้วเราก็เก็บรักษาไว้ตรงนี้คือเราทำดีแล้ว
ครับ
ก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
ฝากน้องๆ ไอ้ของวัฒนธรรมเราทุกคนด้วยว่า
ครับ
สิ่งไหนที่มันดีก็ตั้งใจทำสิ่งไหนที่สังคมเขายินดี แล้วสิ่งไหนที่สังคมเขาติติงมาเราเอาเราเก็บไป ไปปรับปรุงรักษา
ครับผม ครับ
ก็มันมันมันก็ผลดีของเราละเราทำดีเรามันย่อมได้ดีทำดีนี่มันมีผลมาช้า
ครับ
แต่ทำชั่วนี่ผลรับไว
ครับ
รับไว
ได้ช้าแต่ได้แน่นอน
แต่ได้แน่นอน
<laughs> ครับผมครับ ขอบคุณหัวหน้ามากๆครับผมครับผม
ครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณแม่ๆทุกคนที่เป็นกำลังใจนะครับ
ครับผม ครับผม
ทุกช่องนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ทุกช่อง
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ